พลอยสำหรับคนที่ชอบสีเขียว ทั้งหมดเป็นพลอยสีเขียวคุณภาพที่ผ่านการเจียระไนประกายพิเศษมาแล้วครับ เริ่มที่เม็ดแรก Green Garnet เม็ดนี้มาในน้ำหนัก หนึ่งจุดศูนย์สี่ กะรัตเป็นโทนสี Green Apple ทรง Emerald Cut โทนสีเป็นโทนอ่อนทำให้ดูสดใสและก็มีสไตล์ครับ ถัดมาเป็น tsavorite Garnet สีเข้มสดน้ำหนัก หนึ่งจุดศูนย์เก้า กะรัตโทนสีนี้ก็ถือว่าเป็นโทนสีที่ค่อนข้าง top ของพลอยชนิดนี้เลยครับ ทั้งสีที่สดและประกายที่โดดเด่นก็ออกมาสวยงามลงตัวครับ ถัดมาเป็น tsavorite น้ำหนัก หนึ่งจุดสองห้า กะรัตรูปทรง oval เม็ดนี้ก็มาในโทนสีเขียวเข้มสดเหมือนกัน แต่ด้วยรูปทรง oval ก็ทำให้เม็ดนี้ดูเรียวยาวแล้วก็ดูหรูหรามากขึ้น และเมื่อนำเม็ดนี้มาเทียบกับนิ้ว ก็ขับผิวแล้วก็เสริมความโดดเด่นได้อย่างชัดเจนเลยครับ ถัดมาเป็น tsavorite หนัก หนึ่งจุดแปดหนึ่ง กะรัตเม็ดนี้ให้ความรู้สึกเข้มลึกสุขุมน่าเกรงขาม ถ้าใครชอบพลอยสีเขียวที่มีความเท่ขึ้นมาหน่อย เม็ดนี้น่าสนใจครับ ถัดมาเป็นพลอยสีเขียวที่มีเอกลักษณ์มากขึ้นกันบ้าง ก็คือพลอย Particolor Sapphire มันจะเป็นพลอยที่มีหลากหลายสีอยู่ในเม็ดเดียว ก็แบ่งโซนสีกันอย่างชัดเจนครับ ซึ่งก็รวมถึงสีเขียวด้วย อย่างเช่นเม็ดนี้เป็น Particolor Sapphire น้ำหนัก หนึ่งจุดสามหก กะรัตเม็ดนี้เห็นได้ชัดเลยว่ามีโซนนิ่งสีเหลืองสีเขียวกระจายทั่วพลอยอยู่ชัดเจน เป็นพลอยที่สวยมีเอกลักษณ์มาก และยิ่งถ้าเป็นประกายพิเศษแล้วก็ยิ่งโดดเด่นครับ เม็ดถัดมาเป็น Particolor ไซส์ใหญ่ขึ้นไซส์สองกะรัตกว่า ซึ่งเม็ดนี้ก็เจียมาจาก สามกะรัตเลยครับ เม็ดนี้โซนสีค่อนข้างพิเศษมาก เพราะเม็ดนี้เป็นลักษณะที่ว่ามีสีเขียวอยู่ตรงกลางของพลอย โดยมีสีเหลืองล้อมรอบครับ เป็นการสรรสร้างจากธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลย ถ้าใครชอบพลอยสวยและมีเอกลักษณ์แล้ว เม็ดนี้ไม่ควรพลาดครับ พลอยทั้ง หก เม็ดนี้ล้วนเป็นพลอยสีเขียวที่มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็เป็นพลอยคุณภาพดีที่ผ่านการเจียระไนประกายพิเศษมาเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าคุณถูกใจเม็ดไหนสามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักเข้ามาสอบถามได้ครับ